จังมาก
ซ้าย
What the heck?
อยู่แล้ว
ผีใหญ่ผีใหญ่
โอเคเดี๋ยวตั้งกล้องแล้วเห็นกล้องเขาอยู่ใช่ไหม
เห็นไป
เดี๋ยวจบนี่เขาว่าจะไปอัดคลิป
โอ้ยไปออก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 
เฮ้ย left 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 left
เพราะว่าจบนี่เขาจะไปอัดคลิปสปังกี้
โอเค ไปเข้าไปวู้ท่านผู้ชม ไปเล่นคืนล้นซ่อนทางใน Roblox ดีกว่าไม่มีเงินซื้อของจริง
เรามีของแท้อยู่แล้ว
ของจริงโคตรแพงเลย
300
โอ้ my god เขาขับ
จ่ายของเราของแท้
โอ้ my god เขาขับ
ฮะ
โอ้
ว่าไงนะ
ตายละอุ้ยตาย
ทำไมไม่ เรา skip ก็ได้ skip เลย skip เลย
คลิปละ
ไม่เป็นไร
เกมภาพมันไม่ได้สวยขนาดนั้นกดเข้าไปว่าค้างไม่ใช่นะ
โอเค
อะไรอ่ะ
วู
พร้อม้แล้วยังไงรุ่น
ตอน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
เดี๋ยวอ่านนี่ตอนเที่ยงคืนฉันขับรถกับครอบครัวของฉัน ตรงทางเงาผ่านถนนบางไทย เราไม่รู้มันอาจจะมีอะไรบางอย่าง อยากเริ่มเลยไหมเริ่ม
เริ่มเลยเริ่มเลย
พร้อมเลยวัยรุ่น
ว้าวโอ้
โอ้เขาหน้าข้างหลัง โอ้
สวยแหละ
ในตา
โอ้มันมืดจังเลยครับ
ดูตาโมด้วยนะ
ได้ โอ้โอ้
เราไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาจากไหนเราเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน
เปิดไฟ โอเคโอ้ดีขึ้น
ดีขึ้นเยอะ
เปิดวิทยุด้วยนะ เฮ้ยปิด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 
ปิดปิดปิดเพลงมีลิขสิทธิ์
ทำไม <laughs> เปิดแป๊บนึง
แล้วต้อง แต่มันต้องเปิดเช็คด้วยนะถ้าไม่เปิดเช็คมันไม่เลย
ใช่ เผื่อเพลงมันเปลี่ยนอะไรประมาณนี้
ทุกอย่างก็น่าจะ
โอเค ตอนนี้เที่ยงคืน1 นาที
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเขาทำอะไรบางอย่าง เพลง วันหยุดเปิดเพลงสุดหลอนนี่เพลงมันหลอนจริง
จริงไม่ใช่จนตอนผีมาเพลงมันจะหลอนกว่านี้เหรอ
อะไรอ่ะหากมีอะไรผิดปกติให้เลี้ยวไปทางนั้นเรายังไม่มีใช่ไหม
ยังไม่มียังไม่มี
ได้ใช่
วู
ตีหนึ่งไหม
้
โอ้ควันขโมง
ดูบ้องดูโจ้เลย
โอเคมาเร็ว
ว้า เฮ้ยอะไร
มีอะไรผิดปกติ
บางจากดูป้ายด้วยดูป้ายด้วย
ไปนะ บางจาก
บางจากที่มันเป็นปั๊มน้ำมันปะ
<laughs> อาจจะใช่
ศาลา
มีใครไหมไม่มี
ศาลามีใครไหม
ต้นกล้วย จอดเรือ วัด
เอ๊ะมี ทำไมต้นกล้วยมีแตงโมวะน่ะ
ฮะ
ต้นกล้วยมีแตง
แปลก
ไม่ไม่รู้
ใช่
มันใช่เหรอ
แต่ต้นกล้วยมีแตงโมมันใช่
ๆนั่นดิ
หรือตาที่แล้วเขาไม่ได้ดู
เย็นจังวะ
เออซ้าย
What the heck? ผีใหญ่ผีใหญ่
โอ้ย
ผีใหญ่
คือ เขาที่เขาตกใจแรงขนาดนี้เพราะเขาไม่ได้แบบเล่นเกมผีเยอะเว้ย
ยาย
ตีสองแล้วครับ
ในตอนนั้น
ฮะ
เป็นไงเสียงแล้ว
อยากตลกอะ ยุย เดี๋ยว กระพริบไฟกระพริบ
ลมเย็นเถอะ
ตอนนี้เขาจะเป็นหัวใจวายอยู่แล้วเนี่ย
ลมเย็น อย่านะ
แค่เสียงเขาก็สะดุ้งแล้ว
แบบนี้วิ่งเลยอ่ะอยู่ดีก็วิ่งอ่ะ
ตัวแบบตัวเขาเด้งเลยอ่ะ
มันเด้งเลยมันมีอะไรผิดปกติดูเหมือนว่าจะไม่มีนะครับ
วิ่ ก็เป็นป่าปกติเอ๊ะป่าอะไร โอเค
ใช่
ไม่มีนะไม่มี
อย่าเพิ่งผูกมาตอนสุดท้ายแล้วนี่
ไม่ได้ตั้งตัวซะด้วย อย่านะ
โอ้ใช่ใช่
โอเคตีสามนะตีสามนะ
อันนี้เดือดอันนี้เดือด
บางจากเหมือนเดิม
บางจากนะ
หลังจาก
พลระวังมีคนนั่งข้างๆนะ
โอ้เขาหัน หันดูเบาะในด้านดีกว่า ยังดีกว่าเลย
ไม่มีอะไรศาลาไม่มีอะไร
ศาลาไม่มีอะไรโอเค อย่านะผีตาแก่นะอย่านะ
อย่านะ
วัดหาย
ฮะ วัดหาย เดี๋ยว เขารื้อถอนตั้งแต่ตอนไหน
เขารื้อถอนอะไรตอนไหน
เสียวอะ
วัดซับแหมเราหายไปไหน
What's up man ไอ้ <laughs> ตกใจหัวมัน
เราไปเลยวัดซับแหมเรามี
What's up man หาย
วัดซับแหม
What's up man
โอเค ไปไหม อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย อัจฉริยะเช็ควิทยุก่อน
อัจฉริยะบางจาก
โอเคปกติปกติ
มีคนนั่งอยู่ศาลา
เอ้ยแปลกแปลก
เอ๊ะ
แปลกแปลก
เฮ้ยเด็กเมนอยู่ เฮ้ยเด็ก
เฮ้ยเด็ก
สเปอร์
อ๋อระวังระวังนะระวังนะ
สเปอร์ 2-1 2-1
สักพักมันมานั่งข้างบ่อไม่ใช่นะ
ถ้ากลัวนะนัก
เฮ้ยสงสารเขาหน่อยดิสงสารยามินยาเมาหน่อยนี่
ได้ยามินยาเมายามินยาเมาโชคร้ายนะที่อยู่ข้างหลังอะ แต่ข้างหน้าก็โชคร้ายเหมือนกันเสียวมันเปิดกระจก
เพื่อนมันจะฮามากเลยที่อยู่ดีมันมาโผล่หน้ารถตรงนี้
น่ากลัว
ใช่ คือไอ้
จะฮามากเลยนะ
ตะกี้เลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
ไปเลยรอดไหม รอดแน่รอดแน่เลย
ตีห้า
กูตาแล้ว
เย้ตีห้าแล้ว
ตี 5แล้วไป
สโมกตีอีวีตี
ลมเย็น
ลมเย็นนั้น
เฮ้ว้ายอะไรอะอะไรน่ะ กาสกาส
อย่ามากุม
เสียว
สนใจลาบินจะมอง
เรารีบไปเถอะ
เรารีบไปดีกว่านะครับนะน่ากลัว
กลัวมากเลยอะ
ถ้ามันแบบอยู่ดีๆกระโดดใส่รถแบบยายแก่เราจะเกลียดมากเลย
ต้องมาแน่นอนนะรอบเนี้ย
มันต้องชนแน่ๆอ่ะ
สักแจ้สักแจ้
สาเจ้าเด้อสาเจ้า6 โมง6 โมง6 โมงสิ
ลมเย็นเย็นพัด
อุ้ย6 โมง ยัง
ลมลม
สเกมผีเราควรซีเรียสนะอันนี้ตลกเอาเนี่ย
ตกใจก็ตลกเนี่ย
เอ้ยอะไรเนี่ยตัวเงินตัวทอง
งูเหรอวะน่ะ
ตัวเงินตัวทองหรืองูเหรอโอ้งูงู
ตกใส่รถ
มืดเลยมืดเลย โอ้ยอย่านะอย่านะอย่า speed อย่า โอ้
ซีบาบาอะไร
อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย เช้าเร็วเอ้าเฮ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเพลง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 
มันมีเพลง ปิด เพลง
นะ ไม่ เพลง AI เพลง AI ดนตรีมันแปลก
ต้องปิดไว้ก่อนเพื่อความแน่ใจ บอกว่าจะไม่มีตอนท้ายที่
jump scare underscore
นี่เปิดเพลงเลย
ลมเย็นเย็นอ๋อว่าถึงว่าเพลงลมเย็นเย็นเบียร์เลย
โอ้ มีเพลงปะ
อืมไม่รู้
โอเค โอ้ย
อันนี้ end credit
เอ็นเครดิตเนาะ
คนเทสคนเทสนี่มันหลอนไหมวะ
โอ้ยอะไรวะน่ะ
ใจตอนท้าย
อะไรวะน่ะ
มีกระสือด้วยเหรออ๋อนี่ผีทั้งหมด
โอ้เราไม่ได้เจอผีครบนี่
เออดีแล้วดีแล้ว
ดีแล้ว
เกือบตายแล้วไง
เฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อแล้วกลับมาเลย
เจอตัวเดียวแทบหวานแล้วเราจะต่อหรือพอแค่นี้
ต่อไหมหรือว่าคลิปมันเพิ่ง9 นาทีเองนะ
น้ำโมหาย
เฮ้ยนี่มันเนี่ยน้ำโมตรงนี้น้ำโมตรงนี้
ไม่ สาย หาย
อ๋อ เลี้ยวไง
ว้าวว้าว ในตั้งขับดีๆนะ
<laughs>
อย่านะ
เขาเปิดกล้อง
อย่าเลินนะอย่าเลินได้โปรดอย่าเลิน
เงียบ
อย่าเลินนะ
เงียบเงียบกริบ
ลมเย็น
ลมเย็น
โอเค โอ้ my god
โอ้ข้างหลังอีกแล้ว
โอ้ในตัดทำไมในตัดขับสายเงี้ย
เปลี่ยน
เออ
วู้
เดี๋ยวอย่าขับชนนู่นนี่นั่น
โอ้ยเฮ้ย ไม่ใช่บียักษ์แกต้องพาตกป่าไม่เอานะ
อย่านะ มีเยอะสแกนด้านกวางคีย์บอร์ดเลย
ผีเจ้าสแกมเลยแล้วตกเจขับลงป่าเลย ลมเย็น
ทำไมยามียาเบลได้นั่งข้างหลังอีกแล้วอ่ะ
ถ้าว่าอยากได้เพื่อนนั่งข้างๆไหม
อุ้ยไม่เอานะ
ท่านดีเลย
เออไม่มีอะไรไปกัน
ไปเลย โอเค
ไป let's go
วู้
What's up coffee บุคคลสปาอู Round to the part you gave me start and Batman said keep it this game
ตีหนึ่งเลยไอ้ย
อุ้ย
ตาลุง
บินอย่ามาเอาวิ่งลงเขา
อ้าว
เดี๋ยว
วิ่ง วัดสแมนยังอยู่นะวัดสแมนยังอยู่นะ
อย่าสปีดวิ่งผิดตามหรือเปล่าวะ
Gonna push me around
เอ้ย
you can get me down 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 You're not gonna
ลมเย็น
push me around you can get me down down down
มีครับมีสิ่งผิดปกติ
ร้องเพลงกันกลัว ร้องเพลงกันกลัว
โอเคตีสองแล้ว
But here's how we keep the boy quick we try to box with the critical stare.
เมื่อกี้ เกือบขับลงป่าแล้ว รถ
รถมันจะไหลแล้วนะเนี่ย
อย่าซะแอะในนัดเลี้ยวก่อน
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
เดี๋ยวจะเลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นเออ
โอเค ว้าว
เราลองขับตกลงไปไหม
โอ้ยไม่เอาไม่เอา
อย่าเขาลองหน่อย
เผื่อเราจะได้คอนเทนต์นะแต่ถ้ามี jump scare คงไม่เอาละ
เจอสเกลแบบติดหน้าจอแบบไม่ให้ปิดอ่ะโคตรน่ากลัวเลย
เอ้ย
ไม่ใช่แบบ087นี่เขา ยิ่งเขากลัวแล้วนี่
เออ
ไม่น่ามีอะไรนะ เอ้ยเดี๋ยวตรงนี้อาจจะมีเกาะ
เอาไหนซ้ายขวา
ซ้าย
โอเคซ้าย วู้ ถ้าเริ่มเที่ยงคืนนี้ โอ้ตีสามตีสามโอเค
ยังเฮ้ยตีสาม เฮ้ยมีคนเดินมีคนเดิน
มีคนเดินมีคนเดิน
ตุ๊กตา
โอ้ยตะลุง
อุ้ยอุ้ย ลุงครับ
ไอ้แก่
ไอ้แก่
ไอ้ลุงวันนี้ป้าที่มันวิ่งตกไปอะ
เดี๋ยวเขาจะวิ่งตามเราบอกว่าวะ
เออว่ะ
ตามไม่ตาม หายแล้ว หายแล้ว หายไปจากมิตินี้แล้ว
วัดโอเควัดซ้ำแหมยังอยู่นะ แต่สิ่งผิดปกติคือมีตาลุง
ใช่
อุ้ย ลม <laughs> ลม <laughs> ลม
หลุม
โอเค
ไปเลย เริ่มปกติ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
เดี๋ยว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 
มาดิสิ
เราเสียวตลกอยู่ดีๆจ้าแก
สิ
เราซิ่งไปเลย
It's everything.
ไปจากมิติ
It's because me my life man
เฮ้ย เฮ้ย
my own
ไม่นะ
I could live it I would take that to the end. It's because me my life and save my only friend. There's something I could live with I would take that to the end.
ตับหมู
Gonna push me around.
ใส่งาน ตับหมู กิน
You can
ซิกแซ
กระแส
get me
กซิกแซกซิกแซกซิก
down, down, down.
แซว
You see around. You can get me down, down, down. เลี้ยวขวาเลย
ไปกับลาบิดาเบากัดกันเลย
นั่นไง
เอ้าลอยขึ้นสวรรค์เลยเอ้า
เอาแล้วไป
ลอยขึ้นสวรรค์เลย
ก็นึกว่าเริ่มหน้าล็อบบี้ใหม่
ลมเย็นไหมล่ะ
<laughs> หลงเย็น โอ้
แสงจันทร์สว่างลมเย็นเดินทางไป
เอ้ย
แสงจันทร์สว่างทั่วคืน อารมณ์ดีอารมณ์ดี
เออแล้วเพลงกบเกลื่อนไปก่อนนะ
เนี่ย มีกึมีกึ you can call me มีกึ blue hair blue tie hiding in your Wi-Fi open
ลม
secret
ลมเย็น
you call me
ลมลม
แล้วเป็นลมเนี่ยนะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
อุ้ย
ศาลาแสงแดงศาลาแสงแดงไปเลยไปเลยไปเลย
อุ้ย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 
ไปเลย
ใครมันบังอาจบูชา แต่จำได้นะว่ารอบก่อนที่
ลมลมลม ลม
เริ่ม
ลม
เริ่ม
ลมลม เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ลมลม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งลม ลม ลม
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวในนั้นอย่าตกอีกนะ
ลม
เออไปไปไปเลี้ยวเลี้ยวไปเข้าไปเลย
และอย่าเพิ่งจนคอนเทนต์อย่าเพิ่งจนคอนเทนต์
ในนั้นอย่าเพิ่งหักหิวคอนเทนต์นะ
ลมเย็น
ในตัดในตัด
จ้า ลม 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 ลม
อุ้ยมีคนเนี่ยตัดไปดูหน้าชายคนนั้นหน่อยดิ
เลี้ยวไปดูหน้าหน่อย อย่า
อู้มันเป็นดัมมี่โง่ๆเลย มันเป็นแบบไอตัวดัมมี่อะตัวเทาๆแล้วก็หน้ายิ้มเฉยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกลางสังหรณ์ไม่ดีว่ะ
เขารู้สึกว่าลางสังเห่าของเขามาบอกว่าเราต้องรีบไป
คุณมิ
ลางสังเห่า
ลางสังเห่า
ลางสัง บอกว่ามันจะไม่มีผีทำให้รถน้ำมันหมดนะ
ไม่หรอก
ถ้าเกิดมันมีแบบผีทำรถน้ำมันหมดแล้วเราต้องลงเดินนี่เขาออกเขาพูดจริงด้วย
เพราะว่ามันถ้าเรา แบบเดินออกจากรถนี้อันตราย
มันเป็นอะไรที่เหี้ยมาก
แต่
เฮ้ย ลม
อุ้ยเฮ้ยเราอุ้ยกระสือกระสือ
กระสือกระสือ
ไปละแย่ไปละแย่
กระสือ What's up man?
อุ้ย ในถ้ากดตัวเรากดตัว Q ซูมได้เพิ่งรู้
ไม่อยากซูมเลย
เฮ้ยกดตัว E ได้ด้วยออกไปดูนอกรถ
เฮ้ย
แล้ว
ไปแน่
เราจะออกไปดูทำไมวะ
นั่นดิ
แล้วเราจะออกไปดูทำไมวะ
โอเคพวกเราเจอกระสือนะ
ไปไปเลี้ยว
วู
เดี๋ยวซ้ายเลย
้
เฮ้ยแต่มันเท่นะออกไปดูนอกรถอะ แต่ว่าถ้าเท่แต่ถ้าเท่แต่เสียงตายเขาไม่ยอม
เฮ้ยตีสี่กันเหมือนเดิม
เดี๋ยวดูนอกรถให้เขากล้าสุดแล้วในนี้
เฮ้ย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 เสียงอะไรวะ
อะไร
ตกใจเสียงลม
เรา
เออมันมีเสียงลมมาดูนอกรถมันมีเสียงลมโคตรน่ากลัวเลย
มาแบบวู้วู้วู้
เสียงลมมันน่ากลัวจริงดิไม่หยอก
จริงตอน
เฮ้ยคนขับรถอย่าออกมาดู เดี๋ยวก็ตกอ่ะ
อุ้ยวัสแมนยังอยู่นะวัสแมน เดี๋ยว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  โอเค โอเค
เด็ก
โอเค แล้วเสียวว่าผีมาผมตรงหน้า
ไม่น่ามีอะไรไม่น่ามีอะไร
ไม่มีเลยเนาะ เอ้ย
อุ้ยมีแล้วนี่ไง
มีแล้วมีแล้ว
มีแล้วนี่ไง
มีแล้วมีแล้วเกือบเลี้ยวผิดแล้วเกือบเลี้ยวผิด
มีแล้วนี่ไง
โอ้
เนี่ยมีแล้วโอเคโอเค
ไปเลยไปเลย
เกือบหัวใจตาย
มันไม่ได้ตกไหลมันไม่ได้ตกใจมันตกใจเสียง
อือ
เสียงแบบว้าว เออเปิดลมเย็นหน่อย เออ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  ลมเย็นตามท้องใจ
อุ้ยเป็ดเจอเป็ดอุ้ย
ฮะปิด
ไปเลยเป็ดเขาเห็นเป็ดเขาโผล่หน้าไปเขาเห็นหน้าเป็ดไปเลยไปเลย
ปิดปิด ปิด ปิดปิดปิ ด
สนุกว่ะ สนุกว่ะ ไปไปไปเลี้ยว ไม่ใช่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 ทางนี้ไม่ใช่ทางนี้นี่นะถอยหลัง
ใช่
ตีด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 
ไปทางนั้นไปทางนั้น
โอเค
อย่าตกนะอย่าตกนะ
ไม่ตกไม่ตกตี 5แล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว หลังจะเข้า
เนี่ยถ้าอย่าเพิ่งหาคอนเทนต์เข้าไปเลย
หลัง อีกที่หลังเกือบเข้าแล้วอ่ะ
ฮะ ฮะ เมื่อกี้เกือบแล้วใช่ไหม
ใช่หลังเกือบเข้าไปด้านซ้ายแล้ว
เฮ้ย
เออ
เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ What the hell
ย้าย speed
ยายจะเป็น
ย้าย
ยาสปีดยาสปีดทุบรถ
โอ้ยสงสารยามี
speed รีบไปรีบไปใหญ่ speed
ยาสปีด
ตัว ฝันฝัน
โอ้ย
ใช่ไหม
โอ้ย
เคยเห็นใช่ไหมเพราะมันโผล่
ตอนนี้กด W รัวๆกด W รัวๆกด โอ้ย ยาสปีด
โอ้ย
ตีเป็นกองเลยเหรอ โอ้ยทุบแรงไปไม่ใหญ่
โอ้โอ้
เออทุบเป็นจังหวะตีเป็นสามชาเลยเนาะ
ตึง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 
ไปไปไปเข้าไปเลย
เนี่ย
รอดแล้ว
โอ้ก็
7 โมงแล้วอุ้ย easy ว่ะ
รอดแล้ว
ลูก
ว่า
เป็นไงทีนี้ หวังว่าไม่มีตัวอะไรใช่ไหม
ไม่
ท้องฟ้าสดใส ต้อนรับเช้าวันใหม่ ไม่มีตัวอะไรละ
รอดแล้ว
เอ้ยเพลงมันนะ
ส่องสักหน่อยนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฮะ เอ้ย
มันจะตกข้างทางแล้วนะใจเย็น
ไม่ตกนะไม่ตก วันนี้วัดซัมแมน
เขาไม่รู้นะว่าทำยังไงมันถึงจะได้เป็นครูขับ น่าจะสุด
น่าจะแรนดอมเอาเปล่า
ไปเลยในด้านดูในด้านขับรู้ได้พิสดารมาก ไปเลยโยกโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายผ่านแล้ว
เรียบร้อย
โอ้นี่ไง มีตัวเนี่ยเอ๊ะเราสามารถออกไปดูได้หรอ
เฮ้ย เยี่ยมเลย
โอ้ยเป็ด
อุ้ยอุ้ย เป็ด เยี่ยมเลย
เยี่ยมเลย
นี่เราผ่านแล้วเนี่ยอู้ easy ว่ะ
ง่ายนะง่าย
ทำไมบอก
ว่า
เราเหลือผีตัวดำแล้วก็อีกนางรำอ่ะ
เออใช่ ไปเราหาอีกสองตัวให้ครบไป
ใช่แล้วต้องทำให้คุ้มนะครับ
เป็นเราไปเลย
มาเล่นทั้งทีเอาไว้คุ้ม
รอบนี้ ยามินยามองเป็นคนขับนะ
เด็กนี้มี
อาจจะ
ไปใช่
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลย
เดี๋ยวไป
เข้าสิ
ไป
เข้าสิ เข้าสิ
เข้าสิ
อ้าว
เร็วสิ
โอเค
เอ้า
อ้าวเออ
ติดที่ทำไม
ลีลา มีลีลา
บิลิละ
อุ้ยเราเป็นแค่3คนในเซิร์ฟที่ผ่าน2รอบโอ้โหแอคเลย อ้าวในต้องขับเหมือนเดิมเลย
ไม่เอาเลย
เริ่มใหม่ก็ได้นะ
คนที่ หรือว่าคนสุดท้ายมันจะขับ
ไม่รู้เขาเมื่อกี้เขาก็เข้าคนสุดท้ายเขาไม่ได้ขับนะ
Oh no
หรือคน ที่สองขับปะ
น่าจะใช่
อืม อีกแล้ว
ไปเลยดิเลย
โอเค
เนตันลองขับกลับหลังดิ
เออลองดู
เออมันจะมีรถชนข้างหลังเหมือนเกมจริงปะ
ลองขับกลับหลัง
ไม่รู้
ในด้านลองยูเทิร์นกลับเลย
ได้เดี๋ยว
ดูกลับ
พยายามกลับพยายามกลับ
หลีตาเลยหลีตาเลย เสียวเสียวแบบ
อุ้ยตก อู้สไลด์เลยสไลด์
return กลับ
สไลด์เลย
return กลับ
โอ้โหมีตอนเราบินขึ้นไปข้างบนเนี่ย
เออเดี๋ยว หรือเราลองถอยเฉยๆไหม
ลองถอย
ถอยกลับเฉยๆ
เผื่อดู
อย่ามินอย่ามามองข้างหลังนะ
เขามองให้อยู่ อ๋อติดไม่มีอะไร
โอเค
ไปต่อ
ซอไม่เหมือนเกมจริงนะที่มีรถชนอ่ะ
อืม
เออเราลองตอน6 โมงเช้าไปอ่ะ
เออ
อ่ะได้ได้
เราลองไปกลับตอนเช้าไหม
ได้เลย
แต่ต้องเลี้ยวดี
เพราะเราผ่านมาสองรอบแล้ว เรารู้เราเหลือผีบักดำแล้วก็นางลำ
เออนางหลับอุ้ย
เออทำไมรถดุ
อ้าว
ทำไม ในตาจะทำงี้เขากลัวด้วยเวย
เหรอ อยู่ดีๆรถ
เขาอยากโดดเอาไว้เขาอยากโดดเอาไว้นอกรถจังเลย
อยู่ดีๆรถก็ไม่ไปอ่ะ
ลมเย็นยัง
โงยเงี้ยโงย
ลมเย็นจังเลย
อย่านะ
ในตัดใจในตัดเย็นเย็นใจในตัดเย็นเย็นใจ
ไปเนี่ยเราขอลดเสียงเกมกัน
ในตัดกลัวกลัวแบบมีผีอมองอัส
แบบมันเวลามันโผล่มาพุ่งมาเลยอ่ะ
ตรงนี้ต้องมีตัวอะไรเดินผ่านแน่นอน ยัง
ยังนะยังนะ
เฮ้ยนางลำ
เฮ้ยอุ้ย
นางลำ ในตัดขับไปดูเลย เนี่ยขับเข้าไปดูมันมีพื้นอยู่นะ ชนนะขับเข้าไปชนเลยไหม
น่ากลัววะ
น่ากลัววะ น่ากลัววะ น่ากลัววะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
panic เริ่มแล้ว panic เริ่มแล้ว
อาการ panic เริ่มมา แล้วเหลือผีดำแล้วตอนนี้
อย่านะยาย อย่านะยาย
ๆไม่ได้ปิดเสียง
ใครมามีใครนั่งข้างเนี่ย
ฮะ
หยอกหยอก
อ๋อเราหันอย่างเร็วอ่ะ
เขายังงงเลย
อ๋อ
เขารู้เราอันนี้จะมีตะ
เฮ้ย ยายปิด
ยาสปีดแล้ว ไป
โอ้ยยายสปีด
โอ้ยายเขาทุบยายเขาทุบรถทุบรถ
โอ้ยยาย
รอบนี้
แกป่านี่มาทุบรถ
มาไหม รอบนี้สุดมานั่งกับเขาเนี่ยกัน
โอ้ย
โอ้ย
ยายเขาทุบรถยายเขาคนไม่ดี
โอ้ โอ้ยอะไรผ่านหน้าวะ
ยายพอคือยายตีเป็นสามชาเลยนะเนี่ย
โอ้ยปึ้ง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  ปึ้งปึ้ง
โอ้โคตรชิวเลยอ่ะ
ปึ้งปึ้ง
เพลงไม่เข้ากับสถานการณ์ด้านหลังเลย
จริง
เอาเขาเห็นยาย speed กระโดดไปดาวอังคารเลย
อ้าว อ๋อเราเข้ามาเขตศาลแล้วไง
นะ เฮ้ยแต่เพลงพอนะ แต่โดนลิขสิทธิ์แน่ๆ
ใช่เราเชื่อเลยว่าโดนลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นผมจะใส่เพลงกลมกลืนไปด้วยนะ
จะโดน
ถ้าใครอยากรู้ก็ไปเปิดเอง
ไป แบบไปเปิดฟังเอาเอง
ใช่แต่ว่าคุณต้องเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เออนั่นไงอ๋อนั่นไงบักดำอ๋อบักดำมันวิ่งผ่านตรงนี้
มีกริซลี่เหรอเมื่อกี้
หมีเกสซี่
หมีกิสลี่ โอเคเราเจอทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นเราก็ speedrun ไปเลย
เฮ้ยนี่ร้านอะไรอีก
ไป <laughs> ไป ไปโอเคเราเปลี่ยนเกมก็ bye bye ฮะ